สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันนะครับไปเริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนบรูโน่ ฟาร์นันเดสยิง2ประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบุกชนะไบรตัน3-0เป็นวันที่ดีของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับผู้ที่ยิงประตูแรกให้กับทีม ก็ โอเลกุนาโซชานะครับขุมกำลังของเขานั้นจัดการไบรตันได้อยู่หมัดนะครับก็อยู่อันดับ5ในพรีเมียร์ลีกตามหลังเชลซีอยู่2คะแนนนะครับ แต่ที่พูดถึงมากกว่าคือที่สเปนนะครับบาร์เซโลนากับแอตเลติโกมาดริดเมื่อวานซาอูนิเกสนะครับยิง2จุดโทษเอา1แต้มมาได้นะครับส่วนเลโอเนลเมสซี่จุดโทษเช่นเดียวกันนะครับทำประตูที่700ให้กับบาร์เซโลนาได้สำเร็จครับ ก็ เมื่อวานก็คืออย่างที่ว่าเป็นวันของจุดโทษอย่างแท้จริงนะครับแต่ที่แน่ๆคือเรอัลมาดริดยิ้มเลยนะครับหลังจากบาร์เซโลนาชนะแอตเลติโกมาดริดไม่ได้นะครับอันหนึ่งเมสซี่นะครับยิงประตูที่27ในฤดูกาลนี้ให้กับสโมสรและอาร์เจนตินานะครับ ไปดูกันที่ ลีรอยซาเน่จริงๆข่าวก็เป็นข่าวลือมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ก็เสร็จสักที แมนซิตี้ขาย ลีรอยซาเน่ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับด้วย ค่า ตัวประมาณ 54.8 ล้าน ปอนด์นะครับโดยที่ ในการลงทุนรอบนี้นี่ซิตี้ได้กำไรมา 17.8 ล้านปอนด์นะครับหลังจากซื้อมาจากชาลเก้ในปี 2016 ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไป 2 ครั้งนะครับ ก็ ลีรอยซาเน่ก็คือขุมกำลังสำคัญของแมนซิตี้ในการได้ทริปเปิลแชมป์ในประเทศเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไปที่อิตาลีกันบ้าง ยูเวนตุสครับก็ยังนำต่อไปในศึกกันโชเซเรียอานะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดยิงประตูที่25ในฤดูกาลนี้ครึ่งแรกไม่มีสกอร์นะครับก่อนที่ ประตูยิงไกลของคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นประตูที่24ใน25เกมในเซเรียอาฤดูกาลนี้นะครับ ก็ โรนัลโดต้องการ1ประตูที่จะเป็น นักเตะยูเวนตุสคนแรกนะครับที่ยิงได้ถึง25ประตูในลีกนับตั้งแต่โอมาซิวอรีนะครับบัลลงดอร์ปี 1961 ดูจาก ระยะเวลาที่ถือว่านานมากเหมือนกันนะครับ ไปกันที่ข่าว นี้กันบ้างคริกเก็ตก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เบนสโต๊กส์นะครับจะเป็นกัปตันทีมอังกฤษในการเจอกับเวสต์อินดีสนะครับหลังจากโจรูทกัปตัน คนเก่าก็ขอพักก่อนนะครับเพื่อไปดูแล ภรรยานะครับ ก็ ในส่วนของ เบนสโต๊กฮีโร่แห่งเฮดดิงลีย์นะครับ จะเป็นกัปตันทีมในชุดนี้ต่อแล้วก็มีเกม ระหว่าง อังกฤษด้วยกันเองนะครับที่อุ่นเครื่องอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตัน ก็ โจรูทจะกลับมากับทีมในประมาณวันที่13กรกฎาคมนะครับ F1 กันบ้างนะครับ Ferrari ต้อง ออกแบบรถกันใหม่นะครับหลังจากมีปัญหาอยู่คือปัญหานี่มาจากการซ้อมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยที่บอสของ Ferrari มัตเตีย บินอตโตนะครับบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทีเดียวก่อนการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน การเปลี่ยนแปลงนี้น่าจะได้ใช้นะครับ ในช่วงฮังการีนกรังปรีในวันที่ 17-19 กรกฎาคมที่จะใช้สเปคเก่าไปก่อนนะครับซึ่ง2สนามเลยนะครับก็ดูว่าจะเสียหายแบบไหนกันนะครับ อย่างว่าแหละคือ Ferrari แฟนๆก็ไม่ได้ถึงกับคาดหวังอะไรกันมากขนาดนั้นนี่เราวนกลับไปที่ฟุตบอลกันบ้างนะครับเกมเลสเตอร์ซิตี้นะครับพร้อมที่จะเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแม้จะมีปัญหาในส่วนของโคโรนาไวรัสในบริเวณ ในเมืองนะครับโดยที่เมืองเลสเตอร์นั้นนะครับมีเคสโควิด -19 ถึง 10% ของทั้งอังกฤษนะครับ ในส่วนของ บรนแดน โรเจอร์สนะครับขุมกำลังของเขาจะต้องเล่นเกมในบ้านอีก3เกมกับคริสตัลพาเลซ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของ นักเตะชื่อดังชาวโตโกเอมานูเอล อเดบายอร์นั้นออกจากสโมสร ใน ปารากวัยนะครับสโมสรชื่อดังของเขาคือ โอลิมเปีย ก็ โดยการออกของเขานี่ไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมอะไรนะครับแต่เกี่ยวกับว่าการที่จะให้เขาเดินทางกลับมาในประเทศนั้นต้องใช้ค่าเดินทางเป็นจำนวนมากและสภาพเศรษฐกิจในประเทศไม่ดีก็เลย ขอให้เขายกเลิกสัญญาไปเลยดีกว่านะครับเล่นให้กับโอลิมเปียไม่ถึง5เดือนเท่านั้นเอง ที่ริโอเดจาเนโรนะครับ ก็ ทาง รัฐก็ค่อนข้างยุ่งพอสมควรในเรื่องของนโยบายการนำแฟนบอลกลับมาชม เกมในสนามนะครับก็ยังเป็น เรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐนั้นสงสัยกันอยู่นะครับ จริงๆไม่ได้กล่าวว่าจะยกเลิกเกมไปเลยนะครับแค่ พูดถึงเรื่องของผู้ชมเฉยๆในการแข่งขัน โคปาคาริโอซานะครับการแข่งขันชิงแชมป์ระหว่างรัฐและรายการที่เกี่ยวข้องอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงฟุตบอลชิงแชมป์บราซิลนะครับที่ ลืมๆไปก่อนน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า รักบี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องของตัวล็อกของทีมอังกฤษนะครับรักบี้มาโรอิโตเย่นะครับบอกว่า การที่มีการร้องเพลง Swing Low Sweet Chariot นะครับของแฟนๆในสนาม รักบี้ทวิกเกนแฮมนะครับก็บอกว่าก็คือเพลงนี้มันเกี่ยวกับการเหยียดผิวก็จริงแต่เขาบอกว่าการแบนเพลงนี้ไปเลยนั้น ไม่ได้เป็นทางออกแต่การสร้างการเรียนรู้การสร้างการรับรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับ ก็ คือเพลงนี้นะครับติดไว้ที่เนื้อเพลงติดไว้รอบสนามเลยนะครับก็เลยบอกได้เป็นเพลงตัวแทนเพลงหนึ่งของทีมรักบี้อังกฤษแต่พอมาเจอเรื่องเหยียดผิวตอนนี้ก็คือ โลกนั้นกำลังอยู่ในการที่จัดการกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดผิวเต็มไปหมดเดี๋ยวมีข่าวที่อเมริกาเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ทางอิตาลีบอกว่าเราต้องสร้างความรับรู้มากกว่า เนาะ ตารางการแข่งขัน รักบี้ระดับชาติยังไม่ออกมานะครับแต่ว่าการแข่งขันรักบี้ของชาติที่หยุดไปก่อนนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องยกเลิกนะครับ ไปดูข่าวนี้กันนะครับเหยียดผิวเนี่ยแหละ คือ รางวัลของผู้เล่น ยอดเยี่ยม รางวัลหนึ่งนะครับในการแข่งขัน เบสบอลเนี่ยมันเป็นมีชื่อของ Kenesaw Mountain Landis นะครับ ก็คือ เขามีเรื่องของ เอกสารที่อธิบายได้ว่าเขามีพฤติกรรมที่เหยียดผิวอยู่นะครับดังนั้นทาง ผู้เล่นผิวดำที่ต้องการจะเอา ก็มีผู้เล่นผิวดำต้องการเอาชื่อเขาออกไปเลยนะครับ แต่ก็ อย่างว่าแต่คือ ทางในวงการก็ มีความ คิดว่าทางเคลชอร์แลนดิสนะครับ ไม่ควรจะมีชื่ออยู่บนรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของแต่ละลีกต่อไปนะครับ มีชื่อไม่พอมีหน้าในรางวัลด้วยนะครับก็เลยยิ่งเป็นประเด็นนะครับที่ทาง ผู้เล่นเริ่มที่จะไม่โอเคนะครับ ก็ ชื่อของเคชอร์แลนดิสนะครับถูกโหวตให้เป็นชื่อรางวัลผู้ยอดเยี่ยมประจำลีกตั้งแต่ในปี 1944 ปี 2487 นะครับก่อนการแข่งขัน รอบชิงก็คือ World Series นะครับระหว่างเซนต์หลุยส์บราวน์กับเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลส์ครับเซนต์หลุยส์ดาร์บี้นั่นเอง ก็พอเขาได้เลือกเสร็จเขาก็เสียชีวิตในประมาณ1เดือนต่อมานะครับ ก็เลย ว่าเป็นประเด็นในเรื่องของ การเหยียดผิวมาต่อกันแต่ที่แน่คือโลกกำลังจะพยายามลืมมันไปซะนะครับ ข่าวนี้ออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งยืนยันในส่วนของ Minor League Baseball นั้นยกเลิกฤดูกาล 2020 ทั้งหมดนะครับ คือ ยกเลิกทั้งหมดนี้ก็คือทุกระดับคือต้องเข้าใจก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามเบสบอล เบสบอลมีระบบฟาร์มครับเป็นระบบที่ แทน Academy แหละไม่ใช่ Academy เป็น ก็จะมีแต่ละทีม Major League นะครับก็จะมี ทีมระดับถัดลงไปถัดลงไปถัดลงไปเรื่อยตั้งแต่ สูงสุดที่ไม่ใช่ Major League ก็จะเป็น 3A นะครับ Triple A ลงมาเป็น Double A แล้วก็ A แล้วก็จะมีขั้นลงไปอีกแบบนั้นนะครับแต่ที่แน่คือทาง ลีกเบสบอลประกาศยกเลิกฤดูกาลทั้งหมด นะครับ ก็เลย เป็นฤดูกาลแรกในประวัติศาสตร์ที่ยกเลิกหลังจากมีการแข่งขัน Minor League Baseball ครั้งแรกในปี 2444 นะครับ คืออย่าลืมว่าในสหรัฐอเมริกาไม่ได้มี ผล ยกเลิกลีก เกี่ยวกับสงครามโลกถึง2ครั้งนะครับไม่เหมือนใน ยุโรปต้องเข้าใจตรงนี้แต่เรื่องของการส่งเอานักกีฬาไปเป็นทหารอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากกว่าแต่มาดูข่าวต่อไปนะครับ ผู้ หัวหน้ารัฐอลาบามานะครับ mayor ครับผู้ว่าการรัฐ ลาออก นะครับหลังจากไปคอมเมนต์ เรื่องเกี่ยวกับการไม่เห็นด้วยครับที่มหาวิทยาลัยอลาบามานะครับ ทีมอเมริกันฟุตบอลชื่อดังของเขานะครับไปสนับสนุนขบวนการ Black Lives Matter นะครับก็พอแสดงความไม่ชอบเสร็จแล้วก็ลาออกเลยนะครับหลังจากความกดดันจากสังคม หมดละข่าวนึกว่าวันนี้จะเยอะนะครับ ไปดูผลบอลกันบ้างที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แชมเปี้ยนชิพมินวอลเสมอสวอนซี 1-1 บาร์นสลีย์ชนะแบล็กเบิร์น 2-0 แบล็กเบิร์นหนักนะครับ คาร์ดิฟ เสมอชาลตัน 0-0 เรดดิ้งแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-3 ควีนส์ปาร์คแพ้ฟูลแลม 1-2 ดาร์บี้นะครับลีดส์สะดุดนะครับเสมอลูตัน 1-1 วีแกนชนะสโต๊ก 3-0 คืนนี้มีเปรสตันกับดาร์บี้ 5 ทุ่มนะครับเบอร์มิงแฮมกับฮัตเตอร์สฟิลด์เที่ยงคืนเวลาเดียวกับฟอเรสต์กับเวสต์ตอร์ซิตี้ตี 1:45 เป็น เชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับเวสต์บรอมคู่นี้ ดอกจันไว้นะครับแล้วก็ อันนี้คือของวันนี้นะครับ สำคัญเดี๋ยวเรื่องตารางคะแนนเดี๋ยวค่อยอัปเดตนะครับแต่บอกให้ว่าหนีตกชั้นกันสนุกนะครับยังไม่มีทีมไหนที่มีโอกาสตกชั้นได้ชัดเจนไปดูลาลิก้าคู่อื่นๆนะครับมายอร์ก้า ถล่มเซลตาบิโก้ 5-1 นะครับโอ้อันนี้หนักนะครับเลกาเนสแพ้เซบีย่า 0-3 เซบีย่ากลับมาสู่หนทางนะครับไปที่อิตาลีนะครับอีกคู่หนึ่งเป็นโตริโนแพ้ลาซิโอ 1-2 ก็ลาซิโนบี้ต่อนะครับยังไม่จบง่ายๆที่โปรตุเกสนะครับฟามาริเซาแพ้ ปอร์ติโมเรนเซ่ 0-1 กิมาไลชนะเซดูเบา 2-0 ริโออาร์ชนะบราก้า 4-3 นะครับอันนี้คือ ฟุตบอลเท่าที่น่าสนใจ สุดท้ายสุดนะครับวิเคราะห์ประจำวัน เริ่มที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนวันนี้เตะกันเยอะหน่อยนะครับเที่ยงคืน อาร์เซนอลกับนอริชก็ คือ บอกอาร์เซนอลฟอร์มไม่ดีมันก็จริงนะแต่นอริชมันดู ก็ไม่ดีพอกันนะครับช่วยอาร์เซนอลเบียดลูกหนึ่ง บอร์นมัธกับนิวคาสเซิลคู่นี้ก็ แรงบันดาลใจมันก็อยู่กับฝั่งบอร์นมัธนะนิวคาสเซิลค่อนข้าง ลอยตัวในฤดูกาลนี้ก็ไม่มีเกมสำคัญต้องเล่นแล้วก็ประคองเอาครับคิดว่าบอร์นมัธไม่น่าแพ้ให้เสมอไว้ก่อนแต่บอร์นมัธอาจจะชนะลูกหนึ่ง คู่ต่อไปเอเวอร์ตันคู่สำคัญนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ออกได้3หน้าเลย นะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเสมอกันแบบมีสกอร์ เวสต์แฮมกับเชลซีคือคู่สุดท้ายตี 2:15 น.นะครับก็คู่นี้คิดว่าทีมเยือนไม่ยากเย็นนะครับน่าจะชนะ3ลูกด้วยซ้ำไป แชมเปี้ยนชิพพูดไปแล้วนะครับแต่ ขอวิเคราะห์ให้สั้นๆ1คู่เวนส์เดย์กับเวสต์บรอมนะครับคู่นี้มองว่า เวสต์บรอมน่าจะชนะได้ลูกหนึ่งแล้วก็ควรชนะได้แล้วเพราะลีดส์อุตส่าห์พลาดนะครับ เซเรียอาเยอะหน่อย โบโลญญากายาลีเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้ก็ยังมองเจ้าบ้านอยู่นะครับอินเตอร์กับเบชชาคู่นี้มอง เจ้าบ้านเหมือนกัน2ลูกด้วยนะครับตี 2:45 มีฟิออเรนติน่ากับซาสซูโอโรคู่นี้มองเจ้าบ้านลูกหนึ่งนะครับเลเช่กับซาม โดเรียคู่นี้ก็ คู่นี้พูดยากอ่ะ ให้ คู่นี้พูดยากแต่มองทีมเยือน เม็ดหนึ่งแต่อาจออก3หน้าเลยนะครับสปาวกับมิลานคู่นี้มองมิลาน2ลูกนะครับเวโรนากับปาม่าคู่สุดท้ายมองเจ้าบ้าน2ลูก อาจจะสวนนิดนึงนะ ลาลิก้าบ้างอาลาเวสกับกรานาดาคู่นี้ก็ยังมองเจ้าบ้านอาลาเวสจะชนะ2ลูกบาเลนเซียกับบิลเบานะครับคู่นี้ก็มองเป็นทีมเจ้าบ้าน ลูกหนึ่งแต่ออก3หน้านะครับ2คู่นี้เตะเที่ยงคืนครึ่งไปดู2คู่ที่เหลือเบติสกับเบียร์แล้วเอาคู่นี้มอง ทีมเยือนชนะลูกหนึ่งหรือเสมอนะครับบายาโดลิดกับเลบันเต้คู่นี้ออก3หน้าได้เลย เสมอไปแบบ มองเสมอมีสกอร์นะครับคู่นี้ ลีกอื่นโปรตุเกสเบเรเนนส์กับตอนเดล่าตี 1นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับกินบิเซนเต้ตี 35 นาทีรัสเซียนะครับ 19 นาฬิกามีอูฟ่ากับรูบินคาซาน 21:30 น.อาร์เซนอลกับไดเรกกอสนีตามบอสกับเซนิตนะครับแล้วก็20แล้วก็ขอโทษครับเที่ยงคืนนะครับโซชิกับดินาโมเจอแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นรอสตอฟกับคลาสนะนี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้นะครับสวัสดีครับ